การนิตยสารบ้านและสวนนะฮะคุณเจรมัยนั่นเองคุณเจอรุณสวัสดิ์ครับ
ครับ สวัสดีครับวู้ดดี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จะบอกว่างานบ้านและสวนแฟร์จะมีขึ้นแล้วนะครับในวันที่
สวัสดีครับ
สามสิบ ตุลาคมถึงวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนนี้ และคุณเจบอกว่ามีของมาโชว์ด้วย
ใช่แล้ว
นะวันนี้มีอะไรมาโชว์นะคุณเจครับ
วันนี้เรามีเก้าอี้คอลเลกชันพิเศษจากทีมงานบ้านและสวน
ครับ ครับ
นะครับพิเศษตรง
เป็นคอลเลคชันอะไรยังฮะพิเศษยังไงฮะ
พิเศษตรงที่มันทำมาเพื่อทำบุญ
ครับ
เราไม่ได้เอามาขายเพื่อเอากำไรเก็บเข้าตัวอะไรแต่อย่างใด
แต่เก้าอี้มันเก๋มากเลยนะดีไซน์ของมันเนี่ยใช่ไหมฮะใครเป็นคนออกแบบอะครับเนี่ย
ครับผมใช่ฮะ ตัวนี้ ก็คือทีมงานกองมังกรบ้านและสวนนั่นเองนะครับอันนี้มีไว้นั่งกินกาแฟอ่านหนังสือตอนเช้า
ครับ ครับ
อันนี้เป็นเบนช์ที่ถ้าเกิดบ้านคุณเล็ก
ครับ
คุณก็หดมัน
อ่า
ให้มันเล็กลงได้
อ่า
ตัวนี้คุณอยู่คนเดียว
ครับ
เพื่อนมา คุณก็กางออกมาเป็น
อ่า
มานั่ง
อ่า
นะครับ
โอ้โห
อันนี้ท่อน้ำบ้านผมมันหายไปอ่ะพี่
นะครับ ท่อน้ำใช่แล้ว ท่อน้ำคือ
เออนี่พี่ขโมยผมมาใช่ไหม
อันนี้ไว้ทำอะไรครับเนี่ยท่อเนี่ยฮะ
ใช่ครับ ท่อน้ำคือสิ่งที่ทุกคนมักจะแอบซ่อนมัน ไว้ในผนังไว้ในพื้นใช่ไหม
อ๋อ เหรอฮะ
เรามาทำโชว์ซะเลยนะครับแล้วก็
อ่า
อ๋อ
ตัวเก้าอี้พนักพิงทำจากไม้สัก
นอกจากนั้นน้ำยังไหลได้ด้วยใช่ไหมฮะ
นะครับ ถ้าคุณเอาไปต่อท่อก็ทำได้
ได้ไหมครับ โอ้เก้าอี้นี่เจ๋ง
อ๋อโอเคครับ
นะฮะ
มากเลยพูดถามคุณบิ๊กดีกว่านะถามคุณบิ๊กดีกว่าคือหลายๆคนก็อยากจะทราบเหมือนกันว่าเนี่ยชีวิตจริงเนี่ยอยู่บ้านหรืออยู่คอนโดฮะ
ครับผม ตอนนี้อยู่บ้านครับ
ถ้าว่า
คือจริงๆแล้วเราอยากมีชีวิตที่แบบ ไลฟ์สไตล์ที่ดีอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมกำลังจะย้ายไปอยู่คอนโดแล้วซึ่งคอนโดที่ผมชอบก็แบบผมอยากอยู่ที่ที่แบบมีฟิตเนสมีอะไรเงี้ยปกติเราอยู่บ้านอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อ่าครับ ครับคุณก็ไปอยู่ไอคอนโดเลยแล้วกันง่ายดีนะ
เออก็ผมคิดว่าเขาจะให้ผมสักห้องนึงเลย
เออ ไอคอนโดน่าจะให้บิ๊กสักห้องหนึ่งนะจริงๆนะ <laughs> อ่ะละครับงานของเราเนี่ยจะนอกจากเก้าอี้เหล่านี้แล้วเนี่ยจะมีเฟอร์นิเจอร์เพียบเลยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วสองพัน กว่าบูธที่งานบ้านและสวนแฟร์เสร็จพรุ่งนี้นะครับ
โอ้โห นะครับ คุณเป็นบกที่เท่มากเลย
ทำไมครับ
คุณทำบ้านและสวนมานานหรือยังฮะ
ห้าปีครับห้าปี
ห้าปีเหมาะกับนิตยสารเอาเตอร์มากกว่านะฮะแต่ว่าถือว่าเป็นคนซึ่งชอบมากนะครับจะมีขึ้นเร็วๆนี้แล้วกับบ้านและสวนแฟร์นะครับตั้งแต่วันที่เท่าไหร่แล้ววันที่
<laughs> ครับ
สามสิบตุลาคมที่เจ็ดพฤศจิกายน
สามสิบ ครับผม
เราจะแจกเก้าอี้ครับทุกๆท่านครับ
มีหกแบบ
เห็น มีอยู่หกแบบด้วยหกตัวบิ๊กชอบตัวไหนมากที่สุด
ผมว่าผมชอบตัวนี้ฮะ
คุณชอบตัวนี้
เหมาะกับคุณว่าคุณอยู่คอนโดนะ
คุณบิ๊กครับ
ครับผม
ผมให้คุณครับ
ขอบคุณครับ
อ่า
จริงๆเอาจริงๆเราเราให้คุณ
ขอบคุณครับพี่
เอาเลยฮะ
จริงๆนะเดี๋ยวอย่าเพิ่งสิอย่าเพิ่งโลภตั้งไว้ก่อนเดี๋ยวเราให้คุณกลับบ้านจริงๆเราเหลือหนึ่ง
อ่าพี่ไปเลย อ๋อยังเหรอฮะโอเคครับ
สอง สาม สี่
อีกห้าแบบ
ห้าตัวอีกห้าตัวผมจะให้คุณพิมพ์ W นะฮะเว้นวรรคตามด้วยอะไรดีเอ่ยแค่เขียนข้อความเลยดีกว่าบ้านและสวนนะส่งมาที่ สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เก้าอี้นี้จะเป็นของคุณแล้วนะฮะเช้านี้เราจะปิดท้ายด้วยเสียงเพลงของ X Y Z ซึ่งเราทั้งสามคนรู้จักกันแน่นอน
ครับผม
เกิดไม่ทัน
ใช่ไหม ไม่ทันไม่ทันแต่พี่ๆเขารอกันอยู่แล้วเราจะปิดท้ายด้วยเสียงเพลงของ X Y Z นะครับเราเจอกันใหม่วันจันทร์แปดโมงเช้าวันนี้เราทุกคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ